อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนปีละหลายหมื่นคนในประเทศไทย สาเหตุที่เราคุ้นเคยคือเมาและขับ หรือฝ่าฝืนกฎจราจร แต่ในความเป็นจริงมีอีกสาเหตุที่เกิดขึ้นเงียบๆทุกวันโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว นั่นคือสภาวะการหลับใน และภาวะอารมณ์ที่ไม่มั่นคงของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอารมณ์ทางความเครียด ความเหนื่อยล้า อาการนอนไม่เพียงพอ หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้า สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการตัดสินใจ การควบคุมพวงมาลัย และสุดท้ายอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรม จากสถิติพบว่าเกือบหนึ่งในสามของอุบัติเหตุมาจากการหลับในหรือเหนื่อยล้าระหว่างขับรถ และในอีกหลายกรณีผู้ขับอาจไม่ได้หลับ แต่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อันเกิดจากภาวะเครียด วิตกกังวล หรือแม้แต่อารมณ์หงุดหงิดจากเรื่องส่วนตัว ขณะเดียวกัน คนจำนวนไม่น้อยขึ้นรถในขณะที่มีแอลกอฮอล์ตกค้างในร่างกาย โดยที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไร ความเสี่ยงเหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มันคือภัยเงียบที่คอยคุกคามทุกชีวิตบนท้องถนน เราจึงเกิดคำถามขึ้นว่า ถ้ามีเทคโนโลยีที่ช่วยสังเกตสภาพจิตใจ และร่างกายของผู้ขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ล่ะ ถ้าเรารู้ว่าคนขับกำลังง่วงก่อนที่เขาจะหลับจริง ถ้าเรารู้ว่าคนขับเขากำลังเครียด โกรธ หรือมีแอลกอฮอล์อยู่ในลมหายใจ คำตอบคือใช่ เราทำได้ และเราจึงพัฒนา Smart Wake Harmony หมอนรองคออัจฉริยะที่เป็นมากกว่าหมอนเดินทางทั่วไป แต่มันคือผู้ช่วยด้านความปลอดภัยที่อยู่เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง โดย Smart Wake Harmony มีเทคโนโลยีหลัก สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง Brainwave Sensor ตรวจจับคลื่นสมองเพื่อดูระดับความง่วง สอง Alcohol Detector ตรวจจับปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจ สาม Emotion เอ ไอ System วิเคราะห์อารมณ์จากชีพจร ความดัน และ Heart Rate Variability สี่ Therapeutic Sound Therapy เมื่อระบบตรวจพบความผิดปกติทางอารมณ์ มันจะตอบสนองด้วยเสียงบำบัด ถ้าคุณง่วง จะมีเสียงกระตุ้นแบบปลุกเร้าใจ ถ้าคุณเครียด เสียงธรรมชาติช่วยให้ใจสงบ ถ้าคุณโกรธ เสียงโทนอ่อนช่วยคลายอารมณ์ ทั้งหมดนี้คือการดูแลทั้งกายและใจในขณะขับรถครับ Smart Wake Harmony นั้นสามารถต่อยอดเชื่อมกับระบบรถอัตโนมัติในอนาคต สามารถส่งข้อมูลไปยังระบบช่วยหยุดอัดรถอัตโนมัติ หรือส่งสัญญาณเตือนผ่านแอป วิสัยทัศน์ของเราคือให้ทุกคนมีผู้ช่วยที่เข้าใจภาวะของเราจริงๆบนท้องถนน และเราหวังว่านวัตกรรมเล็กๆชิ้นนี้จะกลายเป็นต้นทางของการลดอุบัติเหตุ และการสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในอนาคต เราเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ผู้ใช้จะได้นั้นมีหลายอย่าง เช่น ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยขึ้น ระบบสามารถแจ้งเตือนอาการง่วงล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ผู้ทดลองรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นภายใน สามถึงห้า นาทีหลังเปิดเสียงบำบัด นวัตกรรมนี้ไม่ได้ช่วยแค่ลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุ แต่ยังช่วยเพิ่มคุณภาพของชีวิตผู้ใช้รถใช้ถนนในทุกมิติ Smart Wake Harmony หมอนใบเล็กๆ แต่เข้าใจหัวใจของผู้เดินทางทุกคน ปลอดภัยทุกเส้นทาง เริ่มต้นจากความใจใส่ของเรา ขอบคุณครับ โดยผลงานนี้ครับ มีทีมผู้พัฒนาด้วยกัน สาม คน คนแรกนะครับ น้ำภูมิพัฒน์อนุสิ อายุ สิบแปด ปี อยู่มัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอ่างทองปฐมโลกวิทยาคม น้ำนะครับทำหน้าที่ในของฝ่าย Chief Technology Officer ครับ หรือก็คือคนที่ดูแลระบบทั้งหมดของนวัตกรรมนะครับ คนที่สองนะครับ ต้นน้ำชลธรแสงเดช อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอ่างทองปฐมโลกวิทยาคม ต้นน้ำนะครับจะทำหน้าที่ในของฝ่าย Chief Design Officer หรือก็คือคนที่ออกแบบตัวนวัตกรรมนะครับ จะทำงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับกราฟิกครับ คนที่สามนะครับ สตาร์ อนวัฒน์ มั่งนิมิต อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอ่างทองปฐมโลกวิทยาคม โดยสตาร์นะครับจะทำหน้าที่ในของฝ่าย Chief Marketing and Communication Officer ครับ หรือก็คือคนที่ดูแลการประชาสัมพันธ์ การทำการตลาด และสร้างภาพลักษณ์ของนวัตกรรมครับ และทั้งหมดนี้คือทีมผู้พัฒนา Smart Wake Harmony นวัตกรรมที่เราออกแบบขึ้นด้วยใจ เพื่อดูแลคุณทั้งในยามเดินทางและพักผ่อน เราเชื่อว่าความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเข้าใจมนุษย์ด้วย เพราะฉะนั้นหากคุณกำลังมองหานวัตกรรมที่ทั้งดูแลร่างกายและความเข้าใจความรู้สึกของคุณ เราขอเชิญชวนให้คุณเปิดใจให้ Smart Wake Harmony นวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยที่คิดขึ้นมาเพื่อคุณจริงๆ ขอบคุณครับ